คือเหี้ยกูอยากเล่น Genshin นะเว้ยแต่แม่งไอ้เหี้ยโดนแฮกว่ะ
Genshin Player
มันไอไอไอไวรัสรัสเซียมึงโหดเกินไปจริงๆนะเกินเกินคน
<laughs>
ไม่ที่มึงโดนนะ
มากอ่ะ
ไอ
กูโดน
อะไรวะไวรัส
เหี้ยโดนโดนตั้งแต่ Discord ยันดิสกูโดน Discord โดนเอ่อไอ Genshin แล้วก็โอ้โหไอ้เหี้ยโดนเยอะแม่งกำลังแม่งกำลังจะแม่งกำลังจะเข้ากูแล้วด้วยตอนนี้เนี่ยไอ้เหี้ย กูกูเห็นนะแม่งเข้าจากรัสเซียไอ้รัฐอะไรสักอย่างของมันเลยแหละไอ้เหี้ย
เสียอยู่ เอาเป็นแชทแล้วก็แล้วก็แล้วก็เปิดคือมือ
มึงไม่มึงไม่ลองกดไอ้เนี่ย clean โทรศัพท์คน clean ไอ้ละล้างข้อมูลอะ
อ่ะเฮ้ยมันไม่มัน login มันแต่มันเหมือนมัน login ไม่ได้เว้ยมันติดเมลอ่ะไอ้เหี้ยกูล็อกเมลสองชั้นไว้อ่ะ ไอ้เหี้ย แต่แม่งแบบโอ้โหมึงมึงเกินไปว่ะมึงเกินคนเกินไปแค่กูอยากหาเอฟเฟกต์ดีๆให้คนดูกูมึงจะขนาดนี้
ล็อกเบอร์ <laughs> ล็อกเบอร์ไว้
กูแล้วกูดูแล้วแล้วแม่งมี ไอ พี ให้กูดูด้วยนะแล้วกูก็เอา ไอ พี ไปหาในเว็บอะแม่งอยู่รัสเซียแบบแถบตอนใต้ใกล้ๆประเทศจีนอะไอ้เหี้ยโอ้โหนิสัยมึงใช่เลยอะ
ชาวรัสเซียที่ผสมกับคนจีนเนี่ย
โอ้กูก็แต่ไอ้แฮก Genshin นี่กูเจ็บมากเลยนะกูแบบ กูแบบว่า
<laughs>
คือคือคือแบบว่าเพราะยิ่งยิ่งที่กูเล่น Genshin กูเพราะว่าแบบอยากทำคลิปให้คนดูดูด้วยแล้วก็กูกำลังจะทำคลิปแล้วแต่กูเข้า Genshin เฮ้ยไอ้เหี้ย ปกติเมลกูเข้าได้นะเพราะว่าตอนนั้นกูลงกูโดนไวรัสใช่ไหมแล้วกูลง Windows ใหม่เว้ย
เรื่องเหลือหนึ่ง
กูลง Windows ใหม่แล้วมันให้กูบัแล้วกูก็ไอ้เหี้ยเข้าไม่ได้เหมือนเพราะว่ากูลืมรหัสไอ้เหี้ยกูรหัสมั่วไปหมดเลยอ่ะกูได้เปลี่ยนรหัส กูเข้าไปปุ๊บไอ้เหี้ยให้เลือกตัว กูจะเล่นลูมีหรืออีเทอร์ดี นี่เหี้ยอะไร กูกูเลือกกูเลยแบบโอ้เพราะว่ากูนึกเข้าผิดเซิร์ฟเพราะว่ากูลองย้ายเซิร์ฟดูไอ้เหี้ยเข้าถูกเซิร์ฟแล้วอ่ะ เข้า
นี่เจออะไรอเมริกาใต้หรือเปล่า
พอ กูว่าไม่ไม่น่าใช่น่าจะเซิร์ฟรัสเซียได้อย่างงี้แหละ
<laughs> นี่เจอรัสเซียหรือเปล่า
กูเข้าแล้วกูโชคดีที่กูเข้าไปใน iPad กู iPad กูยังเข้าได้อะแล้วเมลข้างล่างอะที่ควรจะเป็นเมลที่เขียนว่า IKMIE อะแม่งกลายเป็น mail dot ru อะ มึงขายไอ้เหี้ยเราเราลองมาวิเคราะห์กันดูดีกว่าว่าไอ้แฮกเกอร์คนเนี้ยมันทำอาชีพประกอบ
อายุรัสเซียเหรอ
มันประกอบอาชีพอะไรบ้างนะ
อายุรัสเซียเหรอ
รัสเซียเนี่ยมันประกอบอาชีพอะไรบ้างเลยหนึ่งเลย ขายยอด for ไอ จี สองเลยขายยอดยอดคนเซิร์ฟ Discord สามขายไนโตเถื่อนสี่ขายบัญชี Genshin และห้าก็มันจะขาย Google กูด้วย
<laughs> ต่อไปก็ขายมึงด้วย
จะไม่ขายขาเซียอยู่
ขายหมดทั้งเครื่องกูเลยอ่ะกูเหมือนแบบโดนโละโละสต็อกทิ้งหมดเลยอ่ะอะไรวะ
ต่อไปก็มีคนมารับตัวมึงออกมึงเป็นทาสเลย
มันเป็นท่ารัสเซียแล้วโอ้ยไอ้เหี้ย ว่ากูแต่กูเหี้ยมากเลยนะดีดีนะเพราะว่าเมื่อก่อนกูเล่นกับเพื่อนกูชอบเวลาเวลากูเล่นกับเพื่อนกูชอบถ่ายรูปเพื่อนไว้เว้ยมันทำให้กูแบบเวลากูไป report เขาอะเขาก็เชื่อว่าเป็นไอดีกูอะ กูต้องแนบหลักฐานแบบว่าถึงขั้นแบบ ตัวละครมีตัวอะไรบ้างอะไรเงี้ยแบบตัวละครมีตัวอะไรบ้างอาวุธระดับอะไรเท่าไหร่กูว่ากูก็เข้าใน iPad แล้วกูก็ดูว่าไอ้เหี้ยมีอ๋อกูมีคีย์ห้าดาวตัวหนึ่งเวลเก้าสิบกูว่าสาธยายไปดีแล้วกูก็ส่งช่อง
ใช่เหรอ
YouTube ให้เขาดูด้วยแบบ ทำคลิป Genshin นะครับแล้วก็เออ
อ๋อ
แต่กูดีนะโชคดีนะที่กูทำ YouTube อะแล้วถ้าไม่ทำนะกูเสียไอไอดีนี่ไปฟรีๆเลยอะแต่ตังตัง Discord ยังไม่คืนกูเลยนะก็มันบอกห้าวันถึงสิบวันอะ ตั้งแต่วันอาทิตย์อะกี่วันอะ
ไม่เก้าเก้าอะไรเก้าเก้ายู
เก้าจุดเก้าเก้า
เอส ดี
ยู เอส ดี สี่รอบอะเก้าสี่เอาคิดซะว่าสิบแล้วกันสิบสี่
เอ๊ะไหนว่าเตย
สี่สิบ ยู เอส ดี เท่าไหร่อะพันพันหกไอ้เหี้ย มึงดูกันเกินไปว่ะแค่แค่ไฟล์ setup ไฟล์เดียวกูก็ไม่คิดว่ามันจะได้ขนาดนี้นะเว้ย
มึงอยากได้โปรแกรมฟรีนั่นแหละ
กูไม่ได้อยากได้โปรแกรมฟรีกูจะโหลดเอฟเฟกต์
หรอกนะ
เอ้ยไม่ใช่อยากได้เอฟเฟกต์ฟรีนั่นแหละ
เอฟเฟกต์ฟรีเออรู้งี้กูไปจ้างคนอื่นจ้างเพื่อนกูทำดีกว่าป่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเสีย เสียไปเท่าไหร่ทุกอย่าง
เสียสูเสียไปเท่าไหร่ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะเออ กูก็โอ้ เชี่ยปวดหัวว่าแบบดีที่ช่องกูไม่โดนแฮกถ้าช่องกูโดนแฮกมึงรอเจอไอ้แค่เทรดคริปโตบ้างเสียอีกแทงบาคาร่าอะไรอย่างงี้บ้างเออ
อย่างไรก็ <laughs> ต่อเข้ามาเล่นเว็บฟรีหน่อย
<laughs> สมัครวันนี้รับเครดิตฟรีไอ้กูกูกูสมมติถ้ากูโฆษณาอย่างนี้ไปนะกูโดนแบนทันทีเลยและแม่ง YouTube แต่ว่าแต่ว่า YouTube เนี่ยกูว่าพอได้เว้ยเพราะว่า Google เนี่ยกูมันคุยมันคุยรู้เรื่องไงแต่ไอ้เหี้ยอย่างอื่นอ่ะ ไอ้ Genshin น่ะแม่งมาจากประเทศจีนแล้วกูไม่รู้มึงจะคุยกับกูรู้เรื่องหรือเปล่าอ่ะ
ใช่
ชื่อชื่อมันญี่ปุ่นนะแต่ตัวมันมาจากจีนเว้ยไอ้เหี้ย
เออเด็กจีน ที่จีนกับญี่ปุ่นมันต่างกันขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ต่างกันดิไอ้เหี้ยประเทศจีนกว่ากูไม่ติดต่อยากไอ้เหี้ย มันแบบว่ากว่ามึงจะตอบเมลกูได้อ่ะ
กูไม่ได้หมายถึง
กว่ามึงจะกว่ามึงเกมเกมพันล้านกว่ามึงจะตอบเมลกูได้ใช้เวลาหลายวันนะโอ้โห
บางทีมันก็ไม่ได้ดิ
บางทีมันก็ไม่เชื่อกูด้วย
บางทีก็
เหี้ย
บางทีก็แบบหายไปเลย
กูเข้าใจนะที่แบบว่า
แล้วพวกมึงจะเล่นอะไรกันไหม
ที่แบบว่าแบบไอ้เหี้ยที่ที่กูเคยเห็น
ไอ้อย่างใครวะ
กูเคยเห็นใน YouTube ที่แม่งบอกว่าโดนแฮ็ก Free Fire อ่ะกูก็นึกว่าไอ้เหี้ยมึงต้องโง่ขนาดไหนว่าโดนแฮ็กอ่ะแต่พอมาเจอกับตัวปุ๊บอะ
<laughs>
พอมาโดนกับตัวปุ๊บเนี่ยโอ้โห แต่ไอ้เหี้ยโดนแฮ็ก Free Fire เนี่ยกูพอเดาออกแล้วเพราะว่ามันโดนแฮ็กได้ยังไงก็คือมันน่าจะเป็นเว็บที่แบบว่าแจกรหัส Free Fire กรอก ไอ ดี กรอก password เงี้ย คนคนที่
ไม่ได้เป็นไอ้เฮียเว็บเว็บสุ่มอะไอ้เฮียสุ่มเพชร
สุ่มเพชรเออ
สุ่มเพชร Free Fire
อย่างนั้น สุ่มเพชรแล้วแม่งไม่ได้ให้เป็น ยู ไอ ดี แม่งขอรหัสแม่งชิ่งไปพร้อมเงินที่กูสุ่มพร้อมกับรหัส Free Fire ไปด้วยเลยอะโอ้โห มึง
สุ่มให้มึงดีใจสองหมื่นเพชร
สองหมื่นเพชรเสีย ไอ ดี ไอ้เหี้ยแล้วเด็กบางคนมันเติมมันเยอะอะเติมเป็นหมื่นเป็นแสนกันอะ ไม่รู้ไปสรรหาตังค์จากไหนมาเติมกันอะ
เหมือนไอ้เหมือนไอ้นั่นเลยอะไอ้เหี้ยที่แม่งในข่าวไอ้เหี้ยที่แม่ง เอาบัตรพ่อเอาบัตรปู่ไป
เอา เอาบัตรปู่ไปเติมตังค์
เติมหมดตัว
หมด
สองสามสองสามแสน
สองสามแสนแล้วมันเติม
ขายห้าพันไอ้เหี้ยขายไอดีห้าพัน
แล้วคือคือคือเติมสองสามแสนเนี่ยกูว่ามันยังพอขอคืนตังค์ได้แต่มึงไปขายห้าพันเนี่ยนะ
ขายไอดีห้าพันมันคิดเหี้ยอะไรอยู่วะ
มันมันมันไม่ไม่แบบไม่ไม่แนวคิดนักธุรกิจเลยอะไอ้เหี้ย
มัน